เป็นไปได้ไหมเจ้าคะคุณสร้อยว่าไอ้รอยเนี่ยจะชิงทรัพย์นางเฉิดมันไปอีกที
ทำไมเองพูดแบบนั้น
คุณสร้อยก็รู้นี่เจ้าคะว่าไอ้รอยกับมะลิเนี่ยเป็นคู่รักกันแล้ววันที่มะลิคลอดไอ้รอยก็ดูจะดีอกดีใจตื่นเต้นแทนคุณหลวงซะอีก
เองหมายความว่า
เจ้าค่ะ ไอ้รอย อาจจะเป็นพ่อของคุณหนูก็ได้ แล้วไอ้รอยเนี่ยมันก็ชิงทรัพย์นางเฉยไปอีกทีเพื่อที่จะพาลูกเมียมันหนี
เองอย่าพูดเรื่องนี้ให้คุณพี่กับคุณหญิงได้ยินเป็นอันขาด ฉันไม่อยากให้คุณคุณท่านทุกข์ใจ
แล้วถ้าเกิดว่าไอ้รอยเนี่ยมันพามะลิกับลูกหนีไปเราจะทำยังไงล่ะเจ้าคะ
ฉันจะจัดการมันเอง
คุณพี่